รู้จักบิ๊ก ทองภูมิ หนุ่มหล่อมากความสามารถดีกรี วิศวะ จุฬาที่หลายคนอยากรู้จัก บิ๊ก ทองภูมิ มีชื่อจริงว่าทองภูมิ สิริพิพัฒน์เกิดวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2531 ภูมิลำเนาเป็นคนกรุงเทพมหานคร ส่วนสูง 184 เซนติเมตร เป็นพิธีกร นายแบบ และนักแสดงชายชาวไทย ทางด้านการศึกษา บิ๊ก ทองภูมิ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนวัดบวรนิเวศ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิศวกรรมเหมืองแร่และปิโตรเลียม จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บิ๊ก ทองภูมิ เข้าวงการบันเทิงจากการได้เล่นมิวสิกวิดีโอ ก่อนจะได้รับโอกาสแสดงผลงานเป็นพิธีกรต่างๆ และได้เริ่มต้นชีวิตการแสดงจากการได้แสดงภาพยนตร์เรื่องแรก ในเรื่องอยากได้ยินว่ารักกัน รวมไปถึงยังมีผลงานทางด้านร้องเพลงตามมา โดยได้ร้องเพลงประกอบละครเรื่องชิงนาง ในชื่อเพลงถามหัวใจกี่ครั้งยังตอบเหมือนเดิม และเพลงรักเป็นเช่นไร ประกอบภาพยนตร์เรื่องคิดถึงคนแปลกหน้า บิ๊ก ทองภูมิเริ่มต้นจากการเป็นนักแสดงในสังกัด RS ก่อนที่จะย้ายไปอยู่ที่สังกัดโพลีพลัส และมีผลงานทางด้านละครออกมาให้แฟนๆ ได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆ จนถึงปัจจุบัน